สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม ROV นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ อ่า แล้วถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูข้างล่างนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนพิการนะ ไปกันเลยกดมาแล้ว ต่อไปเราจะเล่นอะไรดี เล่นตัวนี้
Who wants to play a game?
หรือตัวนี้ โอ้โห ฝั่งเราไม่มีตัวแทงเลยนะ
My spear shall deliver justice.
อื ม
Nothing can stop me.
นี่เล่นนี้ดีกว่า ลิโป้ ตัวนี้เก่งเก่งมากเหมือนกันนะครับ ฝั่งนู้นเป็นไง อืม ไม่ ไม่น่าจะมีแท้งหลักๆ มีอ่า ตัวเนี้ย ไออะไรอ่ะ ชื่อหนอนอะไร ถนัดดูดอะไรน่ะ อืม เดี๋ยวแต่กูพอใจ อ๋อ โอเคครับ พอใจ
Welcome to Arena of Valor.
เดี๋ยวเราจะดูว่าฝั่งเขาหรือฝั่งเราจะเล่นเป็นไหม นี่ เอาลดคูลดาวน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ
I bow to no one.
โอเค ไปด้านขวานะครับ พอด้านขวาไม่มีใครนะ ไม่มีคนไป อ๋อ มีคนไป แต่เขาเพิ่ง เพิ่งมานะ
Is there anyone out there who can give me a challenge?
ลองใช้ท่าดูนะครับ อ๋อ โอเค โอ้โห สองตัว สองตัว
I am the best warrior between heaven and earth!
ตีตีตีแล้วตีแล้วตีตีตีแล้ว อีกนิดเดียว เออ
Might is the only truth. Just give up!
ไปไปไปกลับก่อนกลับก่อน นั่นซ่าซ่าซ่าไปโดนตายแล้ว ตายแล้ว ตายไหม ตายไหม
No one can stand against me.
ตายแล้ว อย่าเพิ่งรีบสิ โอเคผมได้ละรองเท้า ต่อไปผมจะเอาป้องกันไหม ไม่เอาดีกว่า น่าจะเอาความเร็วมั้ง
An ally has been defeated.
I bow to no one.
เอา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  กวนประสาทแล้วกวนประสาทแล้วกวนอืมวิ่งวิ่งโอ้โห
You have been defeated.
วิ่งมาเจอต่อ เออ โอเค ถ้าไม่ตายมาแล้วนะครับ ถ้าไม่ตายนี้เขา เหมือนจะเติมพลังให้ระยะหนึ่งมั้ง แล้วก็เพิ่มพลังด้วยนะ
No one can stand against me. Who dares oppose my might?
นั่นไง โดนกระชาก
Enemy double kill.
ไม่น่าห้าเป้งเลย
Enemy triple kill.
ดูของดิ โอ้โห ของเขาเยอะละ เริ่มเยอะละ
Min Chong Horan E Wing.
เราต้องกันเสาไว้
Is there anyone out there who can give me a challenge?
An enemy has been defeated. Enemy bloodbath.
อือหื อ
Possible.
ยังดูเชิงกัน
An ally has been defeated.
อยู่นะครับ แต่ฝั่งเขาอะ อ่า น่าจะดีแล้วอะ
An ally has been defeated.
Minna Honafaparan Ivalbanan.
ไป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 
No one can stand against me.
Enemy double kill. Enemy bloodbath.
อือหือกดไม่ติด
Possible.
Enemy dominating. Your tower has been destroyed. Enemy double kill. Your tower has been destroyed.
Shumizu Balahor.
รีบไปรีบไปรีบไป
An ally has been defeated.
เร็วเร็วเร็วโอ้โหเสาแตกไปอันหนึ่งอะไอ้ ป้อมเนี่ย
Your tower has been destroyed.
Rage!
Enemy dominating.
Possible.
โอ้โหฆ่าฆ่าไปสิบกว่าตัวเราฆ่าได้แค่หนึ่งโอ้แพ้แน่แน่
Minna Honafaparan Ivalbanan.
เราไปตรงกลางนะครับ
Who dares oppose my might?
Kratos has been defeated. An enemy has been defeated.
I
โอ้โห โอ้โห สองตัว สามตัว
An ally has been defeated. Enemy legendary.
เก็บเรียบฝั่งนู้น
Enemy double kill. Enemy legendary.
Might is the only truth. I bow to no one.
กันกันกันไว้กันไว้
Your tower has been destroyed.
Face my wrath!
Enemy ultimate. Enemy legendary.
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
Enemy legendary.
มาสามตัวเลยนะ
Your tower has been destroyed.
ตายสิครับ
Shut down.
Shunizu Babahor!
Your tower has been destroyed.
อือหื อ
Who dares oppose my might?
Enemy legendary. You have defeated an enemy.
Is there anyone out there who can give me a challenge?
Enemy double kill.
I bow to no one.
โอ้ยดูของเขา และดูของเรา
No one can stand against me.
กันป้อมกันป้อม เดี๋ยวแตกเสร็จแล้วเราก็จะแพ้นะครับ
Enemy has been defeated. An ally has been defeated.
อือหือ
Possible.
Enemy legendary. An enemy has been defeated.
แพ้แน่ๆครับ
Enemy double kill.
เพราะว่าฝั่งนู้นเขาเก่งนะ เก่งมากเลย
Your tower has been destroyed.
อุ้ยผมกลัวแล้ว ผมกลัวแล้ว คือเรากันแล้วถ้าเราชนะเนี่ย
Minchong Horan Ewing.
มันจะต้องแบบ อืม
Who dares oppose my might?
Legendary.
มันจะต้องมีไอคือถ้าเขามาบุกบวกอะแล้วเราอ่ากันบ้านเนี่ยแล้วเขาตายหมดเนี่ย โอกาสที่เรา จะบุกเนี่ย
Bow to no one.
มันจะมีเยอะนะครับ ตอนหลังๆนะ แต่ดูท่าแล้ว มันจะต้องโดนเขาบุก มากกว่า
Your tower has been destroyed.
แต่ก็สองป้อมสามป้อมเนี่ย อุ้ยโดน
Your tower has been destroyed.
แล้วก็ไอ้มีมันยืนเนี่ย ยืนอยู่คนหนึ่งอีก แพ้ชัวร์ครับ
Enemy legendary. An enemy has been defeated.
คือเรามันยังไม่พร้อมปะโถเราแค่แวะกินนู่นกินนี่เฮ้ยเราไม่ ว่าง
I hope this is worth my time.
เนี่ยเขาไปเอาไอ้อ่าไอ้พวกบอสอะเรียกไม่ถูกนะครับ เขาปล่อยมาตัวหนึ่งอะยังวิ่งอยู่แถวนี้อยู่ เลย
No one can stand against me.
มันต้องไปลุยสิเออมันต้องลุย มันต้องลุยโอ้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 ย
Legendary.
Impossible.
An ally has been defeated.
โดน เขาตีจนฐานแตกแล้วมั้งโอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไงผมขอจบเกมนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไม่ต้องดูว่าใส่ของอะไรครับ เพราะ ว่า
I am Diana, Princess.
ไม่มีโอกาสได้ใส่นะ